สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่พรแสวงกับพาเข้าสวน เพิ่งแน่เขาไถในสวนนี่ โอ้บรรยากาศ คนบ่เคยมีสวนมีหยังก็อยากให้เห็นเนาะว่าสวนยางเป็นจังไดที่ใบไม้ก็เหลืองหล่นแล้วพี่น้องเอ้ย เออ ภูเขาน่ะนะบ้านคุณแม่พรแสวง ใต้ภูเขาในภูเขาลูกนั้นแนมเห็นพี่น้อง งามเด้ ช้า โอ้ย เขาจิปลูกเขาปลูกยางพี่น้องเขาจิปลูกอันนี้ตามร่องยางเขาจิปลูกพริกปลูกหยังจังซี่ล่ะ พี่น้องเอ้ยนะ ดีไม่แห้งเด้อ
เออกำลังมาสวน แม่กำลัง ไป
เนี่ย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  อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเอ้ย เออนี่วิวบรรยากาศดีดี เออเห็นบ่น่ะ พี่น้องภูเขาที่เรางามจังวะ
ในอากาศ
เออ เออ แต่งงานพี่นุชเลย ดูสวยๆนู่นวิวบรรยากาศ พอดีเขาไถสวนแม่มาสวนนี่ สวยเด้ เออ โอ้ยพี่น้องบรรยากาศจะมันงามงามไรยังวะ งามหมูเสาคืองามแท้พี่น้องเบิ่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 งพาเบิ่งเบิ่ง เออ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ค่ำไง เพราะว่าแม่ก็เพิ่งออกมาสวน เออ ลูกโทรมาเข้ามาสวนคุยกับลูกด้วยคุยกับ กิ๊บด้วย อืม พามาเบิ่งบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย